สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง กรรมาธิการการศาสนาวุฒิสภารับหนังสือจากคณะลูกศิษย์คัดค้านการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อโอภาสีหลังเกิดวิกฤตศรัทธาจากชาวบ้านณบริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภาคณะกรรมาธิการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภานำโดยนางเอมออนศรีกงพานประธานคณะกรรมาธิการรับหนังสือจากคณะลูกศิษย์เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อโอภาสีเขตทุ่งครุกรุงเทพนำโดยนายนิพัฒน์บุญบันเทิงเพื่อคัดค้านการแต่งตั้งพระครูโอภาสวชรานุกูลสุชาติเป็นเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อโอภาสีคนใหม่สืบเนื่องจากพระครูสุทธิยาโนภาสอนุสาอุสามลิพันธ์อดีตเจ้าอาวาสได้ถึงแก่มรณภาพลงเมื่อวันที่สองกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดโดยมีการแต่งตั้งพระครูโอภาสวัชรานุกูลสุชาติเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสแต่ที่ผ่านมารักษาการเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมบางประการที่ไม่เหมาะสมไม่สอดคล้องตามพระธรรมวินัยจนเกิดวิกฤตศรัทธาจากชาวบ้านดังนั้นจึงต้องการให้เลื่อนการแต่งตั้งตำแหน่งเจ้าอาวาสไปก่อนจนกว่าจะพิสูจน์ความจริงในเรื่องที่ชาวบ้านร้องเรียนมาได้ด้านนางเอ็มออนศรีกงพานกล่าวว่าจะรับหนังสือดังกล่าวไว้และนำเข้าสู่กระบวนการของวุฒิสภาต่อไป
อันนี้กราบถามแทนท่านประธานที่ว่า ว่าว่า นโยบาย
ของการผลิตนะครับของเกษตรกรโดยรวมเลยครับ แต่ที่ผ่านมาผมจะดูโครงการต่างๆมากมายแต่ เห็นว่ากระทรวงพาณิชย์ก็มีการทำโครงการที่ผ่านมาครับทุ่มงบประมาณโครงการต่างๆไปแล้วครับสิ่งเหล่านี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน